ค่ะสวัสดีค่ะ Socialcam วันนี้ทำอะไรวันนี้เพิ่งกลับแบบกลับบ้านมาได้สักพักหนึ่งแล้วประมาณ6 โมง เริ่มหิวชักจะหิวข้าวมื้อเย็น ละสินั่นแหละ ก็เลยมา ทำ ก๋วยจับยวนกินนะคะเพราะว่ามันยังมีที่ยังไม่ทำอยู่ในตู้เย็นก็เลยมาทำดูนะคะแล้วก็ปรุงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูภาพสดๆกันดีกว่านี่ ดูสิ เห็นไหม ภาพมันจะดูแบบโอ้โห มันจะดูแบบเผ็ดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ค่อยอะไร แต่ว่าแนนเป็นคนชอบ ทานเผ็ดอยู่แล้วก็เลย กินไป <laughs> ไม่พูดมากนะคะนี่ นะคะ ก็อย่างแรกที่เรา ควรจะมีก็คืออุปกรณ์คู่ใจแล้วก็คือช้อนส้อมนะคะ <laughs> บ้าแหละ เดี๋ยวจะมาเริ่มทำให้ ทำนะคะให้ดูนะคะ แล้วกันร้อนก็จะมี น้ำแดงสุดโปรดเรากินกันนะคะ กินดู มันจะแบบ ดูสิ แต่มันน่าแต่มันอร่อยนะก๋วยจับยวนทุกคนต้องเคยกินแน่นอนเลย นายชอบมาก นะคะ แต่จะบอกว่าร้อนมากแต่ก็ชอบ <laughs> ซาดิสหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ค่ะก็ มื้อเย็นวันนั้นแหละก็อันนั้นแหละก๋วยจับยวนนั่นแหละ ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็มา ให้ทุกคนได้ ดูหนังหน้าวันนี้ของเราคือ เรา เปลี่ยนชุดนะ เรายังไม่ได้อาบน้ำเลยเราอาบตอนเย็นแทนเพราะว่าเปิดแอร์ เย็นไปหน่อย <laughs> เนาะ ก็ ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวว่างๆจะมาอัพ ใหม่ ให้ทุกคนได้ดูนะคะโอเคไปแล้วแหละนี่ก็ จะล่อไป3 นาทีแล้วโอเคบ๊ายบาย